ไัยเสนาค่ะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยสมกลีตัดกุจัตราแตงสีปัดผู้นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทําความรู้จักสมกัดสมาชิกคอรีนาเนปเปิดนะคะท่านทํางานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะท่านได้เข้าเข้า,ฟฟา,ฟฟาสู่ธุรกิจคอรีนาเด้เปิดเพราะท่านประทับใจในสินค้านะคะท่านประทับ เกี่ยวกับสายตานะครับเพราะว่าผมสายตาเนี่ยตาภาพหัวอ่อไม่เห็นมองไม่ชัดนั่งอยู่ใกล้ๆกันก็มองไม่ชัดนะครับผมไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเส้นเลือดสมองตี5๐เปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอตาจึงจัดมองไม่เห็นจับยบแล้วขอโษทีเท้าซ้ายผมนี่ก็ชา มีกว่าผู้สึกเท้าขวาสะโพกข้างขวานี่ก็เป็นกระดูกทับเส้นมันเป็นหลายๆอย่างรวมกันอยู่ในตัวผมตาผมหมอบอกว่าเลือดไปเล้นสมองไม่พอตาจึงมองไม่เห็นแต่พอผมก็ไอผลิตภัณฑ์ตรงไหนที่ว่าดีจะรักษาผมให้ตามองเห็นได้ผมก็ซื้อมาทานซื้อมาทานแล้วปกติ ทานไปหลายๆอย่างมันก็ไม่หายกับตาผมก็ยังมองเมฆเหมือนเดิมจนกระทั่งวันหนึ่งผมไม่ได้เจอกับบุรุษท่านหนึ่งเขาบอกว่าปลิตภัณฑ์ของเขาดีมากผมก็เลยเปิดใจว่าเรามีสักอย่างใช่ไหมที่คุณหมอสุรชัยลองมีสินค้ารายการไหนบ้างคะก็มีเคดีครับบรินัทเคดีนเนี่ ครับผมปวดดีครับแล้วก็นาติก้านาติก้านะคะนาติก้านะคะแล้วก็จีแบ๊ครับแนะคะนี่นะคะจีแบ๊แล้วก็เป็นแบบแคปซูลนะคะแคปซูลจะเป็นแบบนี้นะคะแบ๊กค่คุณหมอทานยังไงคะวิธีทานสามวันแรกก็ให้ทานครึ่งฝานะครับครึ่งฝาบวกกับ แคปซูลหนึ่งแคปซูลนะครับสามวันรแรกทีนี้ว่าอย่างน้ำเนี่ยเป็นสมุนไพรอย่างน้ําเนี่ยผมตาผมก็มองไม่เห็นแล้วจะทานขึ้นฝาจะทานอย่างไงผมก็เลยปริมาณเอากับปริมาณเขาว่ายกขวดดื่มเลยนะแต่แคปซูลลองกินตามปกต,ติแล้วคุณคุณหมอเนี่ยค่ะทาา ผมทานไปได้ห้าวันสายตาผมก็มองเห็นชัดเจนแล้วห้าวันนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาถึงวันที่สามสิบธันวาตาผมมองเห็นแล้วทานห้าวันรู้สึกว่าดีขึ้น<ไ>ดีขึ้นมากเลยอ ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับผมขอแนะนำให้ว่าสมุนไพรของบริษัทสมเกาหลีตังหุยจับตราแตงสิฟันคู่ดีจริงๆครับผมได้ประสบการณ์จากตัวเองมาแล้วผมจึงอยากจะให้ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหันมารองรับประทานสมุนไพรของบริษัทสมเกาหลีตังอุยจับ ตาแบงสิบปันผูดูนะครับเราจะสดใสจากภายในแจากภายในสุขภายนอกนะครับผมกล้าการันตีเพราะว่าผมเอาตัวผมเองเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้หันมารับประทานสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันนะครับค่ะนี่นะคะคื ประสบการ์นะคะที่ท่านได้ทานสมัยโสมเกาหลีตังคุยจักแล้วมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยต้นตำรับราชาแห่งสมัยโสมเกาหลีตังคุยจักค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ